นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องความคิดที่ผิดพลาดของผู้คนมันจึงเป็นหน้าที่เราเพื่อตัดสินใจข้อความโพสต์จาก Ray Dalio ได้เขียนข้อความไว้ว่าผู้คนมากมายมักจะตอบด้วยทฤษฎีที่ผิดพลาดหรือว่ากลับกลอกไปมาคุณจึงจำเป็นจะต้องตรวจสอบแล้วสอบทานอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะบางคำตอบที่มันดูน่าฉงนสงสัยผู้จัดการบางคนไม่ต้องการที่จะทำแบบนี้มันเหมือนว่าเราไม่ให้ความเคารพแก่ผู้คนเหล่านั้นแต่ผู้จัดการควรจะตระหนักว่าการจะเชื่อใจใครสักคนนั้นมันก็มีทั้งได้รับและสูญเสียอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคุณจึงจำเป็นจะต้องฝึกปรือตนเองให้มีความแม่นยำในการตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้คนนั้นกำลังบอกกล่าวเรื่องราวนั้นๆและคุณก็จะได้รู้ว่าใครคือคนที่ควรจะฝากชีวิตเอาไว้ผมคิดว่าข้อความนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเรียนรู้ในเรื่องของการคัดคนเข้าทำงานแต่นี่หมายถึงการเลือกคู่ชีวิตนี่หมายถึงการเลือก partner รวมไปถึงการเลือกคบเพื่อนในชีวิตประจำวันถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเพื่อนแบบนั้นแบบนี้และเราไม่ได้เรียนรู้และเข้าใจมันว่าจริงๆแล้วเกิดสมมติว่าความเหงากับการที่เราเลือกคบคนอะไรมันสำคัญกว่านี่ก็จะเป็นการตัดสินใจครั้งแรกของชีวิตของเรา และเกิดสมมติเราไม่เข้าใจแบบนี้เราก็จะไม่ตระหนักรู้ว่าความเหงาบางครั้งดีกว่าการเลือกคบคนที่ผิดหรือว่าการตัดสินใจอยู่กับคนที่ผิดแน่นอนคนที่ผิดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนผิดแต่มันคือการผิดจากสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ในเมื่อเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขเราต้องหาคนที่มีแนวโน้มที่จะมีความสุขไปด้วยกันเขาจะต้องมีศีลศรัทธาจาคะและปัญญาเท่ากันถ้าเกิดสมมติเขาไม่มีสี่สิ่งนี้การจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเราจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและนี่คือตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเรียนรู้จากมันผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอย่าไปนึกตรึกเอาว่าคำตอบผู้คนนั้นจะถูกต้องเสมอไป ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานึกตรึกไปเองคุณคิดไปเองขบคิดไปเองว่าคำพูดของผู้คนสิ่งที่เขาได้บอกกล่าวเรามาเป็นความจริงทั้งหมดผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่จริงทั้งหมดอย่างแน่นอนมนุษย์เราเกิดกันมา 20-30 ปี อย่างรุ่นผมนี่เองเราใช้ชีวิตมานานพอสมควรแน่นอนเรามีอดีตเรามีประสบการณ์ที่ล่วงเลยผ่านมาเต็มไปหมดเลย ผมแค่อยากจะถามว่าถ้าเกิดสมมติเราจริงใจกันจริงๆเรากล้าเล่าเรื่องส่วนตัวตัวเองหรือเปล่าที่เราผิดพลาดล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานหรือว่าเราเล่าสิ่งที่มันทำให้มี impact ต่อความสัมพันธ์ของเราในวันนี้เลยซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติเรากล้าเล่าจริงๆคนน้อยคนก็จะเลือกที่จะไปต่อในชีวิตของเราแต่ยังไงแล้วก็ตามชีวิตเราไม่ได้บ่งชี้ว่าให้เราปกปิดทุกอย่างหรือเล่าทุกสิ่งทุกๆอย่าง เราตอบแบบภาคเศษได้แต่เราไม่จำเป็นจะต้องตอบแบบตรงไปตรงมาในทุกๆเรื่องในสิ่งที่เขาถามเรามา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราจะรู้ว่าถึงแม้เป็นการสัมภาษณ์งานก็ตามเรารับคนเข้าทำงาน เราก็ต้องเลือกให้ดีๆว่าคนคนนี้เขาเหมาะกับอะไร เขาเป็นคนดีไหมเป็นคนรักในการทำงานแค่ไหนและชีวิตประจำวันของเขาเป็นยังไงบ้างเขาเชื่อในอะไรสิ่งนี้เราต้องถามตลอดเวลาเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงจริงๆผู้จัดการบางคนไม่ได้ตระหนักถึงสิ่งที่ควรตัดสินใจการปล่อยปละละเลยของข้อมูลมักจะมีปัญหาตามมามากถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีข้อมูลครบแล้วเรามีสัญญาณที่ย้ำเตือนเรามากกว่า2รอบเราต้องตัดสินใจ ถ้าเกิดสมมุติเราไม่กล้าตัดสินใจแปลว่าเราก็เป็นคนที่ละหลวมในการตัดสินใจครั้งนี้ไป เมื่อเราละหลวมครั้งแล้วครั้งเล่าเราก็จะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างเถนตรงและชัดเจน ผมเน้นย้ำในเรื่องการตัดสินใจบ่อยครั้งมากๆ decision making นี้เป็นสิ่งที่เราจะบอกตัวเองได้เลยว่าเรากำลังเลือกสิ่งที่ถูกหรือผิดสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่รวมไปถึงสิ่งที่มันจะนำความสุขหรือนำความทุกข์มาให้กับเราถ้าเกิดสมมติเราตัดสินใจผิดพลาดบ่อยครั้งนั่นหมายความว่าชีวิตที่เราจะรุดหน้าไปได้ไกลเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆมันจึงเป็นเหตุผลว่าเราอาจจะมีชีวิตที่ติดหล่มอยู่ตรงนี้ชะงักงันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแน่นอนว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงทัศนคติความคิดจิตใจ รวมถึงเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้มากขึ้นกว่านี้ถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเลยก็หาความรู้เพิ่มเติมถ้าเราไม่มีประสบการณ์ในชีวิตจงมองย้อนกลับไปอดีตนิดนึงเรียนรู้กับมันว่าความผิดพลาดความล้มเหลวหรือปัญหาบางปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่และเรียนรู้จากมันให้ดีๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยการสังเกตว่าผู้คนนั้นจะมีทัศนคติที่ผิดพลาดอย่างไร เนื่องด้วยมีคนส่วนน้อยที่คิดถูกต้องในยุคสมัยนี้ผมกล้าเหมารวมว่าคนสมัยนี้มีความคิดที่ถูกต้องน้อยลงมากๆมันไม่ได้หมายความว่าเขามีความคิดที่แย่ลงแต่เขาไม่มีหลักหรือว่าเบสที่ดีพอสมควรผมเชื่อว่าความคิดที่ถูกต้องนี้มันคือการที่เรามีความคิดที่เป็นกระบวนการ เรามีกระบวนการสร้างที่ชัดเจน มีแก่นหรือว่าแกนที่จะบอกได้ว่าเรากำลังจะหมุดหมายไปยังทิศทางใดสมมติเราต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตและวิถีทางเราคืออะไรเราแค่อยากหรือเปล่าอยากหรือไม่อยากเนี่ยไม่ใช่ตัวบ่งชี้เลยสิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ในชีวิตก็คือการกระทำความปรารถนาและความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราเป็นไปต่อไปเรื่อยๆนี่แหละจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญหากว่าเราเรียนรู้ที่จะอยากอย่างเดียวมันหมายความว่าเราก็จะไม่สามารถตอบโจทย์ตัวเองได้เลยว่าวันนี้ฉันต้องการสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าแล้วผมก็ย้ำอีกรอบนึงว่าอยากไม่อยากไม่ใช่เป็นตัวตอบโจทย์เลยเราต้องสร้างมันขึ้นมาเราต้องเรียนรู้ว่าถ้าเกิดสมมติเราต้องการที่จะครองคู่หรือว่าอยากเจอเนื้อคู่จริงๆในชีวิตเราต้องพร้อมตั้งแต่วันนี้เราต้องพร้อมที่จะคบพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะเสียสละบางอย่างในชีวิตออกไปไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะเจอคนที่พร้อมเหมือนกับเราคนที่ใช่เหมือนกับเราในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้โดยที่เราไม่มีอะไรเลยเป็นของตัวเราเอง ในณวันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วอย่ารีรออย่ามัวแต่รอคอยบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้นกับเราเองแต่จงเร่งสร้างขวนขวายด้วยตัวเราเองด้วยและพยายามหาคนเหล่านั้นนี่แหละจะเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อยุคสมัยนี้เพราะมันคือความคิดที่ถูกต้องนั่นเองวิธีสุ่มเดินอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่บางคนก็คิดว่าโลกจะเหวี่ยงสิ่งที่ใช่มาหาเรา โดยที่เราไม่ต้องขวนขวายทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย ความคิดเหล่านี้ผมเจอบ่อยครั้ง ผมกล้าพูดเลยนะว่า ถ้าใครกำลังคิดความคิดเหล่านี้อยู่ ให้หยุดคิดเลย ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นความคิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรหรอก คนที่ใช่ก็คือใช่ คนที่เขาชอบเราเขาก็ต้องชอบเรา เราไม่ต้องพยายามอะไรทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นความคิดที่ผิดหมดเลย คนที่ใช่อาจจะไม่อยู่จริง แต่มันมีคนที่ใช่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราเชื่อมั่นว่าเขาและเราจะสามารถจับมือไปด้วยกันได้ ผมว่าคนที่ใช่มันก็คือการที่เรารู้จักตัวเองมากขึ้นว่า โอเค ฉันจะทำอย่างไรให้อีกคนหนึ่งมีความรู้สึกดี และฉันรู้สึกดีตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น แน่นอนชีวิตมวลรวมเราจะดีขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเราทำเหตุที่ถูกต้อง ถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนเราเขามีความคิดเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ มันก็แปลว่าเรามีศีลเสมอกัน มีศรัทธาเสมอกัน เราเชื่อในสิ่งเดียวกัน เราเชื่อว่าการพัฒนาตัวเองทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น นี่แหละจะเป็นโจทย์ที่เราต้องถามกันแล้วสนทนากันเรื่อยๆ อย่าเพิกเฉยเด็ดขาด เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวเน้นย้ำว่าเรานี้มีความคิดอย่างไร ความอ่านอย่างไร และมุมมองต่อเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดสมมุติเรากำลังเลือกคนเข้าทำงาน และเรารู้สึกว่าโอเคทีมเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องของตัวเอง เป็นคนรู้จักตัวเอง เรามีความเป็น self actualization คือมีความรู้แจ้งและตระหนักรู้เรื่องของตัวเองจริงๆ และเกิดสมมติเรารับคนเข้าทำงานโดยที่เขาไม่มีการรู้จักตัวเองเลย เราจะมาทำงานร่วมกันได้อย่างไร นี่เป็นเหตุผลที่เราต้องเลือก ต้องตัดสินใจ ต้องถามไถ่ในเรื่องที่สมควรถามไถ่ เพราะนี่แหละจะเป็นโจทย์ที่ทำให้เราทุกๆคนร่วมทำด้วยกัน และเราก็จะทำโจทย์นี้อย่างสำเร็จลุล่วงอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น สุดท้ายนี้ไม่ต้องกังวลไปว่าเราจะไม่เคารพผู้คนในสังคม แต่ให้เราเคารพความดี และความถูกต้องเอาไว้เป็นเกณฑ์ เพราะความสงสารไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นจริง หากว่าวันนี้เรากำลังสงสารคนหนึ่ง เขาอาจจะมีชีวิตที่ลำบาก ลำเค็ญ เขาไม่สามารถมีชีวิตที่ยกระดับในสิ่งที่มันเป็นไปให้มันดีขึ้นได้เลย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปี 20 ปี ชีวิตของเขาก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไป และเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ เราสามารถที่จะช่วยคนคนนี้ รับเขาเข้ามาทำงาน รับเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิต รับเขามาเป็นเพื่อน ผมอยากจะเตือนไว้ตรงนี้เลยว่า คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้จริง คุณไม่สามารถช่วยเหลือใครได้เลย นอกจากคุณเห็นประโยชน์แล้วว่า สิ่งที่คุณมีและเขามีสามารถเกื้อกูลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ นี่แหละจึงเป็นประโยชน์ที่สุด เขาจะต้องเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เรามี และเราก็ต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาได้รับไปด้วย โดยอย่างเท่าๆกันด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเน้นย้ำว่าเราจะต้องสังเกตผู้คนจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นงาน ที่มันจะต้องมีสิ่งที่มันรุดหน้าไปได้ไกล หรือว่าร่วมเดินทางไปยังอนาคตที่ดีขึ้น เราต้องหาคนที่มีพลัง หาคนที่เชื่อมั่นในสิ่งเดียวกัน เราพูดปุ๊บสายตาเขาเปลี่ยนเลย เขาจะต้องมีสายตาที่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพูด ถ้าเกิดสมมติเราพูดปุ๊บ เขาก็ส่ายหัวมองว่าโอ้โหพูดอะไรออกมา เราต้องเน้นย้ำแล้วว่าเราต้องตัดคนนี้ออกจากชีวิตให้เร็วที่สุด เพราะคนเหล่านี้เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราคิดที่เราเป็นและเราทำหลังจากนั้นโลกใบนี้ก็จะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ออกไป และคนที่ใช่ก็จะเข้ามาหาเรามากขึ้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกและสรุปไว้ที่นี้ก็คือ จงตัดสินใจเลือกคนให้ดี ไม่ว่าคุณจะเลือกคนคนนี้เพราะเหตุผลใด ขอให้คุณตัดสินใจด้วยดุลพินิจข้อมูล และเหตุผลที่คุณพึงมี ในสิ่งเหล่านี้ที่คุณมีข้อมูลประสบการณ์ และการสั่งสมมาตลอดเวลาทั้งชีวิตของคุณ ขอให้คุณเลือกให้ดีที่สุด เพราะนี่คือการเลือกและการเปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณเอง และคนในสังคม ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ